ช้ำกับลูกหนี้ซวยกับแชร์ แย่กับเพื่อนบ้าน พอดแคสต์ที่จะชวนทุกคนมาหูผึ่ง เพราะเรื่องกฎหมายไม่รู้ไม่ได้ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะครับสำหรับการค้นของตำรวจจะต้องมีหมายค้น และถ้าจะจับจะต้องมีหมายจับถึงจะทำการได้ ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร เรามาติดตามกันนะครับ ตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 70 บัญญัติเอาไว้ว่าหมายค้นซึ่งออกเพื่อพบและจับบุคคลนั้นห้ามมิให้ออก เว้นแต่จะมีหมายจับบุคคลนั้นด้วย และเจ้าพนักงานซึ่งจะจัดการตามหมายค้นนั้น ต้องมีทั้งหมายค้นและหมายจับครับ สิ่งสำคัญนะครับ อย่าเพิ่งไปเข้าใจเสมอว่าการค้นต้องมีหมายค้น และการจับก็ต้องมีหมายจับ กฎหมายย่อมมีข้อยกเว้นอยู่ ดังตัวอย่างตามคำพิพากษาของศาลฎีกาดังต่อไปนี้ครับ กรณีแรกตำรวจค้นและจับคดียาเสพติด ซึ่งตำรวจมีหมายค้น แต่ไม่มีหมายจับครับ ศาลพิจารณาว่าการค้นในคดีนี้เป็นการค้นเพื่อพบและยึดยาเสพติด ซึ่งเป็นสิ่งของที่มีไว้เป็นความผิดตามที่ได้รับแจ้งจากสายลับ การออกหมายค้นจึงจะกระทำได้เพื่อพบและยึดสิ่งของซึ่งมีไว้เป็นความผิด หรือได้มาโดยผิดกฎหมาย หรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าได้ใช้หรือตั้งใจจะใช้ในการกระทำความผิด และไม่จำเป็นต้องออกหมายจับบุคคลตามมาตรา 70 ด้วย เมื่อตรวจค้นแล้วพบว่าจำเลยมีเฮโรอีนและเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครอง ซึ่งเป็นความผิดซึ่งหน้า เจ้าพนักงานครับ มีอำนาจจับจำเลยได้ตามกฎหมายมาตรา 78 อนุ 1 โดยหลักแล้วครับ การจับต้องมีหมายจับหรือคำสั่งของศาลครับ แต่กรณีตัวอย่างที่ยกเมื่อสักครู่นี้ เป็นการจับที่ไม่มีหมาย เพราะพบการกระทำความผิดซึ่งหน้า เป็นข้อยกเว้นตามกฎหมายนะครับ ยาเสพติดนั้นเคลื่อนที่ซ่อนหรือทำลายได้โดยง่าย ถ้าต้องรอหมายจับมาพร้อมหมายค้นของกลางคงต้องสูญหายเป็นแน่ครับ กรณีที่ 2 เป็นเรื่องที่เจ้าของบ้านยินยอมครับ ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจค้นโดยไม่มีหมายค้น โดยหลักการแล้วห้ามไม่ให้ค้นในที่ระโหฐานโดยไม่มีหมายค้นหรือคำสั่งของศาลครับ แต่มีข้อยกเว้นไว้เช่นเดียวกัน มาดูกรณีครับ นางปรารถนาเนี่ยยินยอมให้เจ้าหน้าที่นะฮะเป็นเจ้าพนักงานตำรวจไปตรวจค้น โดยนางปรารถนาเป็นผู้พาเจ้าพนักงานตำรวจไปตรวจค้นบ้านที่เกิดเหตุด้วยตนเอง ก็แสดงว่าการค้นได้กระทำไปโดยอาศัยอำนาจความยินยอมของนางปรารถนา ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุ เมื่อข้อเท็จจริงไม่ปรากฏว่าเจ้าพนักงานได้ข่มขู่หรือหลอกลวงให้นางปรารถนาให้ความยินยอมในการค้น ไม่มีเลย แม้การค้นจะทำโดยไม่มีหมายค้นที่ออกโดยศาลอนุญาตให้ค้นได้ ก็ไม่ใช่เป็นการค้นโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ ช้ำกับลูกหนี้ ซวยกับแชร์ แย่กับเพื่อนบ้าน พอดแคสต์ที่จะชวนทุกคนมาหูผึ่ง เพราะเรื่องกฎหมายไม่รู้ไม่ได้